บริษัทอนุสรณ์มหาชัยห้องเย็นจำกัด ตั้งอยู่เลขที่ 59/6 หมู่ที่ 8 ตำบลท่าทราย อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร เป็นผู้ประกอบกิจการเกี่ยวกับคลังสินค้าและจัดเก็บสินค้าแช่เย็น หรือแช่แข็ง ซึ่งการดำเนินงานของบริษัทมีการใช้พลังงานไฟฟ้าค่อนข้างสูง โดยซื้อพลังงานไฟฟ้าจากการไฟฟ้าเป็นหลัก ส่งผลกระทบต่อต้นทุนการผลิตที่ค่อนข้างสูง ทำให้บริษัทมีความต้องการลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานลง จึงดำเนินการศึกษาถึงประโยชน์และความคุ้มค่าในการลงทุน โครงการเปลี่ยนหลอดไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง LED จากเดิมบริษัทใช้หลอดฟลูออเรสเซนต์ไฮเบชนิด T5 และหลอดเมทัลฮาไลด์ในระบบแสงสว่าง ซึ่งต่อมาทางบริษัทได้เข้าร่วมโครงการเงินหมุนเวียนเพื่อการอนุรักษ์พลังงานโดยสถาบันการเงิน โดยการเปลี่ยนหลอดไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง LED ทดแทนหลอดไฟฟ้าเดิม หลอดฟลูออเรสเซนต์ไฮเบชนิด T5 ขนาด 54 วัตต์ ภายในห้องเย็นและบริเวณทางเดิน หลอดเมทัลฮาไลด์ขนาด 250 วัตต์ ภายในห้องเย็นและบริเวณคลังสินค้า ซึ่งหลอดไฟฟ้าแบบเก่ามีการใช้พลังงานสูง หลอด LED หรือไดโอด เปล่งแสงโครงสร้าง ประกอบไปด้วยสารกึ่งตัวนำ2ชนิด สารกึ่งตัวนำชนิด N และสารกึ่งตัวนำชนิด P ประกบเข้าด้วยกัน มีผิวข้างหนึ่งเรียบคล้ายกระจก เมื่อจ่ายไฟฟ้ากระแสตรงผ่านตัว LED โดยจ่ายไฟบวกให้ขั้วแอโนด จ่ายไฟลบให้ขั้วแคโทด ทำให้อิเล็กตรอนที่สารกึ่งตัวนำชนิด N มีพลังงานสูงขึ้น จนสามารถวิ่งข้ามรอยต่อจากสารชนิด N ไปรวมกับโฮลในสารชนิด P การที่อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ผ่านรอยต่อ PN ทำให้เกิดกระแสไหล เป็นผลให้ระดับพลังงานของอิเล็กตรอนเปลี่ยนไป และคายพลังงานออกมาในรูปคลื่นแสง การควบคุมกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านหลอด เป็นการควบคุมปริมาณแสงสว่างของหลอด LED ข้อดีของหลอด LED 1. ประหยัดพลังงานมากกว่าหลอดแบบเดิม 2. อายุการใช้งานมากกว่าหลอดแบบเดิม 3. เกิดความร้อนน้อยกว่าหลอดแบบเดิม
ที่เราทำเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ LED นะครับที่หลอดไฟ ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นภายนอกและภายในนะครับ ในส่วนของตัวห้องเย็นห้องเก็บด้วยนะครับก็เป็นการปรับเปลี่ยนไปใช้ LED ทั้งหมด มาตรการในอนาคตอื่นๆเนี่ยที่เรากำลังมองอยู่ก็จะเป็นเรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์นะครับแล้วก็การปรับปรุงเครื่องจักรต่างๆถ้าในส่วนของผลรวมของการประหยัดในส่วนของการที่เราปรับมาใช้ LED นะครับมันก็จะมี payback ในส่วนของการลงทุนเนี่ยอยู่ประมาณสัก 4-5 ปีถ้าดูจากการกินไฟแล้วเนี่ยมันก็น่าจะประหยัดจากกว่าเดิมนะฮะในส่วนของโครงการนี้เนี่ย มีชื่อว่าโครงการเงินหมุนเวียนเพื่ออนุรักษ์พลังงานนะครับเป็นโครงการของพพ.แล้วก็โครงการนี้เนี่ยผมก็ได้รับข่าวสารเนี่ยมาจากสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ในส่วนของสภาอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสาครด้วยหลักเกณฑ์ที่มีก็คือว่าให้เงินสนับสนุนเนี่ยไม่เกิน50ล้านบาทนะครับแล้วก็ดอกเบี้ย 3.5% ผมว่าก็เป็นที่น่าพึงพอใจนะครับเพราะว่าดอกเบี้ยที่ 3.5% เนี่ยก็เป็นอะไรที่จูงใจให้เราลงทุนในการปรับปรุงประสิทธิภาพของโรงงานในด้านของพลังงานสิ่งที่อยากจะให้ภาครัฐสนับสนุนนะครับเพิ่มเติมในส่วนของเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยอยากจะให้พพ.ช่วยเผยแผ่นะฮะให้กับพวกเราได้ทราบกันนิดนึงว่ามันมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆที่กำลังเข้ามาไหมในอนาคตที่เราควรจะต้องแบบพิจารณาหรือวางโปรแกรมเอาไว้ในการลงทุนในอนาคต
ผลการประหยัดพลังงาน จากการดำเนินการเปลี่ยนหลอดฟลูออเรสเซนต์ไฮเบย์ชนิด T5 ขนาด 54 วัตต์จำนวน 1,578 หลอด เป็นหลอดไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง LED ขนาด 18 วัตต์ และหลอดเมทัลฮาไลด์ขนาด 250 วัตต์จำนวน 70 หลอด เป็นหลอด LED สปอตไลท์ขนาด 100 วัตต์ พบว่าสามารถลดต้นทุนพลังงานไฟฟ้าได้อย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับการใช้พลังงานไฟฟ้าในอุปกรณ์เดิม ผลการดำเนินการ เงินลงทุนประมาณ 1,980,000 บาท สามารถประหยัดพลังงานไฟฟ้าได้ประมาณ 210,000 หน่วยต่อปี คิดเป็นมูลค่าผลการประหยัดประมาณ 780,000 บาทต่อปี โดยมีระยะเวลาคืนทุน 2 ปี 6 เดือน